มันก็เคยเล่นไอ้เบกอะ เบกมันก็เคย
อมองอาร์ตอะอมองอาร์ตเลย
เอามองอาร์ตเป็นไงวะ
โอ้ย
เ
เฮียนี่ ผลักมันล้มแล้วลุมตบนี้
ล้ม
ผลักแล้วเนี่ยล้มเลยมึงอะ
ไม่ล้ม
โอ้มันเล่นเดอะซิมอยู่เนี่ย
ไม่มีใครผลักมึงล้ม
มึงน่ะ
ปาก
ปาก ปาก สร้างยังอะ
เชอร์เบลไงเชอร์เบลอะ
มันต้องสร้างแล้ว
โอ้ย พอแล้ว คนเยอะพอแล้วลูก
เขาเล่นได้ตั้งสิบห้าคน
เราจะเอาให้ครบเลย
ไม่ถึงสิบเลย
เราจะเอาให้ครบเลยสิบห้าคนถึงกดเริ่ม
อันนี้ยังไม่ถึงสิบเลย
หกเจ็ดคนนี่เล่นไม่ได้
หกเจ็ด
ไม่รู้เลยว่าตั้งค่าตัวละครยังไง
แอปอ่ะอาร์มสร้าง
กูยังอัปเดตยังอัปเดตไม่
โยน ลิงชิงบอล
กิมพูดอะไรนะ
ทำอะไรกันอ่ะ
ไม่เคยดีพอ
เสียง
อยู่ใกล้ๆกันแต่เธอไม่เคย
ไปฆ่ากันอีเบกอีเบก อีเบกฆ่าตาล อีเบกฆ่าตาล อีเบก
กูบอกแล้ว
กูไม่ได้เป็นค่ะอีควายอีเบกค่ะอีเบก อีเบกฆ่าตาลค่ะ ทำมาเป็นใส่ร้ายกู อีเบกค่ะอีเบกอยู่กับตาลบีบคอต่อหน้าฉัน
ไปเหลือมึงอ่ะ
ไม่ให้แล้วตามหน้าโหวตเก็ต
เออ ใครโหวตกูนะอ่ะโง่ทั้งหมด
จะรั่ว
ฮ่อซันตาคลอสฮ่อ อีเบคค่ะอีเบคอีเบค
เฮ้ยไม่เก็ตอย่า
อ่าฟัง อีเฮียดีโง่จริงๆเลย
ไอ้ใครตามกู มีคนตามฉัน
นี่พวกผู้ชายมันโง่ต้องโดนอย่างนี้แหละพวกมึงมันโง่
อยู่ไหนเก
กูไม่ช่วยใครทั้งนั้นค่ะ
เยี่ย
สมกับหน้าไอ้พวกผู้ชายมันโง่
กดอา กดอา
พวกผู้ชายมันโง่จริง
ๆเฮ้ย
อีเบคเป็นอามเลิกดิ นี่ไงอีอ้วนนี่ อีอ้วนมาฆ่ากู อีอ้วน อีอ้วนเหี้ย
ตายเลย
ควาย กูบอกแล้ว
มันได้
โอ้ควายเหี้ย
ทำไมพี่ไม่ล้างแค้นอ่ะ
ฉันทำได้เหรอ
ใครมันไม่โหวตเมื่อกี้
ก็พี่เป็นผู้ล้างแค้นอ่ะ
เล่นไม่เป็น
ใครโหวตพี่เกตสอง
เหลือใคร
อืมก็พวกนี้มันโง่ไง
พี่เกดไม่ได้จริงด้วย
โอ้โหเพิ่งจะรู้
ไอ้เหี้ย
เฮียนี่เขาเพิ่งจะรู้
โอ้โห
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้ว
เออเบคไม่แก้ตัวเลยเหรอ
ฮัลโหลได้ยินเสียงกูไหมเอ้า
เบคฮัลโหล
ฮัลโหล
รู้น้อย
ฮัลโหลได้ยินเสียงกูไหม
ได้ยิน
ได้
อุบาทอุบาทอุบาท ดูยังไงว่าเป็นอะไรอะ
อยู่ข้างบน
อะไรอะไรอะอะไรกันอะอะไรอะ
อะไรอ่ะเออน็อตใครหายไปน็อตปะ
น็อตปะ
คือไปทำเหี้ย
เฮ้ย
ยัง
คอย
อะไรอะเป็นอะไรอะ
อะไรเหรอ
ใครเป็นอะไร
ยามเป็นโดโด้
ใครเป็นคนกด
แหมทำตัวมีพิรุธคนคนโหวต
ดิวโด
มันเป็นอย่าไปโหวตมันฉัน
มีอะไรเหรอ อะไรอ่ะคืออะไร
อะไร
คือเมื่อกี้ไอ้เบคมันวิ่งไล่ไม่หยุดเลย กูหนีมันเดี๋ยวมันตามมันไม่หยุดเลย
ใครไอเบค
เบคเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
กลัว
เบคมันเดินตาม
อ่ามันเป็นโดโด
เบคมันเดินตามกูเลยกด
อย่าไปโหวตอาร์มนะ
จะได้หนี
อ่ะข้ามข้ามไปข้ามไป
เออข้ามข้าม
ข้ามไปให้มันจบจบ
ใครโหวต
อะไรอะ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 
เฉยเลยอะ
อะไรอะ
มันเสมอไว้เนี่ย
Pink in your area Black pink in your area ทำไงวะเนี่ย
ขาว
ทะลึ่งใครใครโอ้ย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 
อีกแล้วเหรอ
ใครประกาศ
สีขาวคือใคร
ไม่ใช่ไปไม่ใช่เกตแน่นอนร้อยเปอร์
หรือตาลวะ เออ
แต่ว่าเมื่อกี้เจอเบคปะ
ใช่เจอเบค
คือเนี่ยไม่เห็นใครทั้งนั้น
นี่ไงตาลเลย
เจอศพที่ไหนอะ
เจอศพตรงท่อเลยฮะ
ท่อ
ตาลคือสีเขียวใช่ไหม
ท่อ ตรงกลางเลย
ใช่
ใช่ตาล
ตรงกลาง
สีเขียวเข้มอะ
ตาลสีเขียวสด
แต่ว่าเห็นเบคลงไปปะ
ไปไหน
เออ
คืนนี้ไม่รู้ค่ะ
ใครโทรมาเฮียเซเว่นโทรมา
เบคแน่เลย
ลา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 
อ่ะพี่ถึงแล้วเหรอคะ
ไปรับ
โอ้โห
ไปรับของ
เสมออีกแล้ว
อย่าเพิ่งเข้ากูอีก
ทำอะไรอ่ะทำอะไรคนเดียว
ทำคน
ทำอะไร แกมาทำอะไรคนเดียวอ่ะ
บอกไม่ได้ เฮ้ย
แกเป็นแน่เลยอาม
พี่เกตพี่เกตดูเบคมาแอบดูอยู่ข้างล่างพี่เกต
ไหน
เฮ้ย
อะไร
แปลกๆแล้ว
ไม่ได้เป็นจ้าอาปิอีอาร์มค่ะ ข้างบน
ใช่เหรอรู้ได้ไง
มันตอแหลอะ ฉันว่ามันอะเม็ด หรือไม่ก็ไอเบก
มายัง
นี่ไงนี่ไงนี่
ไหน
ทางไหมเนี่ย อ่ะผิด
ไหน
โอ้ยฉันได้ภารกิจพอดี เดินไปสิ เดินไปสิอาร์มเรียก
สีม่วงคือใครอ่ะสีม่วงคือใครอ่ะสีม่วงคือใครเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
อาร์มเรียกแกอะไปสิ
อยู่อีกเหรอ
ว้าย
อะไรอ่ะ
เหี้ยจริงๆเลย
มาปุ๊บมาปุ๊บคนตาย เอาเลย
เฮ้ยบอยทำอะไรกันน่ะ
พี่เกดเป็น
คนออกไป
ทุเรศทุเรศทุเรศ
เด็กเหี้ย อย่างที่ที่พ่นควัน
อะไร
ปล่อยมันลงไปหนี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 
อีตาลเป็น อีตาลเป็น
เหรอ
ไม่พี่มันลงมันลงท่อได้ทุกคน
ใช่
ใช่ใช่แต่หนีมันแอบมันแอบมันอย่าไปยุ่งกับมัน
โอ้โหไม่อีตาลเป็นค่ะทุกคนไปกันเถอะ อี ที เอ เป็นค่ะ อี ที เอ หายหัวไปแล้วเห็นไหม
พี่เกดปะ
อะไร
ยัง
อ้าวเขาบอกว่าแกเป็นกันอะ
หรอ
เป็นจริงปะเนี่ย
ใครพูดคนแรก
ไป
อะไรคือได้ยิน ไปอะไร
ไอ้ไปมันอยู่กับฉันเมื่อกี้
ชั่ว
ใคร
พี่อย่าวิ่งตามฉันพี่เจจะฆ่าหนู
อืมจะฆ่าอีก กูอยากมีเพื่อนบ้างไม่ได้เลย
ตรงกลาง
อะไรอะอะไรอะ
นี่นี่ดิ่งกันตรงนี้นี่
อีเบคเงียบเลยนะ อีเบคไม่มากับเพื่อนกับฝูงเลยนะ เบค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครอะ
ใครอ่ะ
อย่าเพิ่งกด
พี่เกดเหรอ
ไม่ใช่
เพิ่งกดกูได้กูได้ความสามารถฆ่าชั่วคราว
อะไร
พี่เกดเป็น
กู
ไม่ได้เป็นค่ะ
ใครกดอ่ะ ไม่ได้กดนะ
ถ้า ใครเป็นฆาตกรฆ่าตรงนั้นได้
คนล้างแค้น
อะไร
เออ
พี่เกดเป็น
อืมเป็นอีก
พี่เกดฆ่าครบ
อืมฆ่าอีก
ไม่ได้เป็น
พี่เพิ่งตายเมื่อกี้อ่ะ
แล้วอยู่คนเดียวเลย กูอยู่ตรงนั้นคนเดียว
พี่ปิ๊กอยู่กับใคร
กับน็อต
อยู่ด้วยกันเต็มเลยเมื่อกี้
เขาอยู่ด้วยกันเต็มเลยแล้วมันก็เดินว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 นนะอยู่ดีก็ตาย
ฆาตกรมันฆ่ากันแบบ
ไม่รู้
เลย
คนกดอะไรกูบอกว่าอย่าเพิ่งกด
ไม่รู้อีไปเป็น
ไอไออาร์มเป็นบอกว่าอย่าเพิ่งกดไออาร์ม
อีไปจะเป็น อีบ้า
กูกดผิด
มึงมีกดผิดด้วย
ไม่ใช่กูค่ะ
คือกูล้างแค้นได้
เออมึงดูเลยมึงดูมึงดูเอาไว้
ไอคนรีบกด
ไม่ไปมันร้องไห้คน
มึงดูเอาไว้ให้ดีอีดอกทอง
ก็จบ
พี่เกตเหมือนขำเหมือนเสียงไอ้หมานั่นเลยอ่ะ
มันหมา
หมาใน TikTok
อะไรนะแหมทำตัวไม่
มาเฉย
อยู่ดีๆมาถึงสวัสดีจ้า